เวลา 16:29 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกนิทัศน์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประจำปีการศึกษา 2563 และ 2564 เป็นวันแรกในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อชาติ
การสร้างเสริมความเจริญด้านต่างๆของบ้านเมืองนั้น นับเป็นภารกิจ สำคัญของชาติ สมควรที่บัณฑิตซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความสามารถสูง จะได้รับภารกิจนี้ไปปฏิบัติโดยเต็มกำลัง จึงขอให้ทุกคนตั้งใจพยายาม ประพฤติตนปฏิบัติงานให้ดี ให้ถูกต้อง และใช้สติปัญญาพิจารณาเรื่องราวต่างๆอย่างรอบคอบ และสมเหตุผล ตลอดจนนำความรู้ความสามารถ ออกใช้ ให้บังเกิด ประโยชน์สูงสุด ก็จะเป็นการปฏิบัติภารกิจ เพื่อบ้านเมืองได้อย่างสมบูรณ์ อันนำมาซึ่งความ สุขความเจริญในชีวิตของแต่ละคน อย่างแท้จริงและยั่งยืน
ทั้งนี้สภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมีมติเป็นเอกฉันท์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์วิชาเอกหลักสูตรและการสอนแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยทรงเป็นผู้ใฝ่พระราชฤทัยในการศึกษาอย่างยิ่งทรงจัดตั้งโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนผู้ยากไร้ในชนบทรวมทั้งถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์วิชาเอกส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโดยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พสกนิกรทรงใช้ความรู้ความสามารถช่วยเหลือการกุศลจากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิรวม3คนพระราชทานกิตติบัตรแก่ผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นกิตติเมธีประจำมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชสาขาวิชานิเทศศาสตร์จำนวน1คนแล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตสาขาวิชาศึกษาศาสตร์สาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์สาขาวิชาศิลปศาสตร์สาขาวิชาวิทยาการจัดการและสาขาวิชารัฐศาสตร์รวมทั้งสิ้น 2,479 คน นอกจากนี้พระราชทานเข็มทองคำตรีสอนแก่บัณฑิตที่ได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและได้คะแนนยอดเยี่ยมด้วย
ข้าพระพุทธเจ้า พระท่านฟราจอห์น ทีดับลัน เจ้าผู้ครองนครแห่งรัฐอธิปไตยทหาร Order of Malta กรุงโรม ในโอกาสวันนักบุญจร ข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะขอส่งคำอำนวยพร และความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความรุ่งเรืองของรัฐอธิปไตยทหาร Order of Malta พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา 0:19 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 924 เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ระหว่างวันที่ 24-29 มิถุนายน พุทธศักราช 2566มีคณะรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทั้งทหารตำรวจพลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงร่วมพิธีเปิดการประชุม ผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาครั้งที่ 72 รวมทั้งทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆ อาทิ พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ฮุมพิสคาเทีย พิพิธภัณฑ์โรงเรียนฟรีดิกฮาเฟน มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ฮอกชูเลอร์ ราเวนบวก ไวกาเทน โบสถ์และห้องสมุดโคลสเตอร์บริบริงเกนวิหารอุมเรอร์มุนสเตอร์ พิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุอุมชูเบอร์เฮาส์และสถาบันมักพลังด้านระบบปัญญาประดิษฐ์
วันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2516 เวลา 9 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศมองโกเลีย ซึ่งเร็วกว่าเวลาในประเทศไทย 1 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องลอนดอน โรงแรมที่ประทับแชงกรีลา กรุงอูลันบาตา ทรงเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมที่ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องด้านความปลอดภัยของสารเคมีและอนามัยสิ่งแวดล้อมให้แก่บุคลากรภาครัฐ นักวิจัย และนักวิชาการของประเทศมองโกเลีย ซึ่งกระทรวงสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวแห่งมองโกเลีย และสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดขึ้น ระหว่างวันที่ 22 ถึง 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2516 โดยได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์อาคันตุกะ จากหน่วยงานชั้นนำนานาประเทศที่มาสอนหลักสูตร ร่วมกับคณาจารย์จากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์อาทิ มหาวิทยาลัยอาฮูส ประเทศเดนมาร์ก มหาวิทยาลัยอูเทรค ประเทศเนเธอร์แลนด์ สถาบันวิทยาศาสตร์สุขภาพและสิ่งแวดล้อมสหรัฐอเมริกา และคณาจารย์ของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เพื่อให้การสนับสนุนกิจกรรม พัฒนาบุคลากรของประเทศมองโกเลีย ให้มีความรู้ความสามารถ ด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม สามารถบริหารจัดการสารเคมีได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย โอกาสนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในฐานะที่ทรงเป็นผู้อำนวยการหลักสูตร จัดการฝึกอบรมด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม ด้านความปลอดภัยของสารเคมี และอนามัยสิ่งแวดล้อม ทรงมีพระดำรัสเปิดการฝึกอบรมด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม แก่บุคลากรที่เกี่ยวข้อง ด้านความปลอดภัยของสารเคมี และอนามัยสิ่งแวดล้อม
As the founding president of Chulabhorn Research Institute, or in short we call CRI, one of my most important goals has been to inspire the development of a scientific research institute which conduct research and capacity building activity to improve the quality of life of people throughout our region. For the past 35 years, we have strived to meet this great goal, both nationally and regionally, through the research and training in the area of chemical safety, environmental health, and risk assessment of chemical. The present training course is an example of our contribution to capacity building for sustainable national development here in Mongolia. The use of chemical is an unavoidable part of life, especially in rapidly developing countries. People are being exposed to chemical on a daily basis. For example, through the consumption of food and water contaminated with pesticide residue, metallic elements, or breathing of air contaminated with traffic-related volatile organic chemicals and other combustion products like polycyclic aromatic hydrocarbon. They are often unaware of risk passed into their health. The ability to assess the magnitude of exposure to these and other chemicals and to evaluate whether they pose risk for health and environmental impact Are important first step towards our ability to manage these risks. The training course on environmental toxicology, which opened today, is an important step in our bilateral cooperation, since it involves the integration of scientific know-how in the area of public health and economic development, reflecting our shared commitment to improving the quality of life of the population of our two countries.
ทั้งนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมุ่งศึกษาถึงผลกระทบของสารเคมีต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนโดยเฉพาะสารที่มีคุณสมบัติก่อมะเร็งนอกจากนี้ทรงให้ความสำคัญถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของประเทศทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสาขาที่ขาดแคลนโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับความปลอดภัยของสารเคมีและอนามัยสิ่งแวดล้อมจึงทรงวางพระนโยบายให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ได้รับการประกาศจากองค์การอนามัยโลกภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้เป็นศูนย์กลางการฝึกอบรม WHO Zero ด้านความปลอดภัยของสารเคมีในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อการฝึกอบรมให้กับบุคลากรของหน่วยงานต่างๆทั้งในประเทศรวมถึงประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกให้สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการสารเคมีและอนามัยสิ่งแวดล้อมโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา 19 นาฬิกาวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของมหาวิทยาลัย ซึ่งชมรมตั้งขึ้นเมื่อปี 2561 มีการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพของสมาชิก เช่นศิลปะพื้นบ้าน หนังตะลุงมโนรา ดนตรีกีฬาและงานศิลปะนำผลงานไปเผยแพร่ โดยการจัดนิทรรศการเข้าร่วมค่ายพัฒนาสมาชิก ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาสังคมและประเทศ ส่วนศูนย์เพื่อนใจมีอาสาสมัครจำนวน 15 คนภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ มีกิจกรรมที่ได้รับความสนใจเช่น การพัฒนาบุคลิกภาพ ร้องเต้นเล่นละคร การพัฒนาทักษะและส่งเสริมอาชีพต่างๆ เช่นการร้อยลูกปัด การทำผ้ามัดย้อม การสานกระจูด และการส่งเสริม การประดิษฐ์รถประหยัดพลังงาน จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2546 ปัจจุบันเป็นจังหวัด To be Number One รักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1 มีชมรมที่ได้รับรางวัลจากการประกวดผลการดำเนินงานประเภทต่างๆ มีเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One ที่เข้ารอบการแข่งขันระดับประเทศจำนวน 1 คน และมีทีมแดนเซอร์ไซเข้าประกวดระดับภาคจำนวน 3 ทีม โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงิน เพื่อสมทบโครงการ และเลขาธิการมูลนิธิ To be Number One เข้ารับพระราชทานเงินดังกล่าว พร้อมกันนี้ได้พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น และสมาชิกโครงการของจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อนำไปสู่การป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจแก่เด็กและเยาวชน รวมทั้งสร้างและพัฒนาเครือข่าย การป้องกันปัญหายาเสพติด สนับสนุนให้เด็กและเยาวชน รวมกลุ่มกันช่วยเหลือผู้หลงผิดให้กลับมาเป็นคนดีของสังคม จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ปัจจุบันจังหวัดนครศรีธรรมราช มีชมรมทุกประเภทจำนวน 677 ชมรม มีสมาชิกอายุ 6-24 ปีจำนวน 302,830 คน ดำเนินงานภายใต้คำขวัญ เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มุ่งมั่นพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เป็นคนดีคนเก่ง สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
เช้าวันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศลสังฆทานอุทิศถวาย สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่ 4 ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสจัดขึ้นทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน นับแต่สิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม 2531 สิริพระชนษา 91 ปี ทั้งนี้เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วันที่ 26 มิถุนายน 2566 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 25-27 มิถุนายนนี้
เวลา 15:27 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายอำพลกิติอำพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการมอบรางวัลเกียรติคุณแก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขัน SCG Bangkok Business Challenge at Sasin 2023 Global Competition ซึ่งสถาบันร่วมกับบริษัท SCG Chemical จำกัด มหาชน จัดการแข่งขันแผนธุรกิจสตาร์ทอัพระดับโลกภาคภาษาอังกฤษสำหรับนิสิตนักศึกษาขึ้น ระหว่างวันที่ 24 มิถุนายนนี้ ภายใต้แนวคิด Growing Impactful Ventures ที่มุ่งสร้างเครือข่ายและให้ความสำคัญกับการสร้างธุรกิจใหม่ๆ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคและระดับโลก มีเป้าหมายผลักดันผู้ประกอบการสตาร์ทอัพด้วยแนวคิดนวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้มีทักษะและมุมมองในการสร้างนวัตกรรมที่พร้อมใช้งานจริง สามารถขยายธุรกิจและเข้าถึงการตลาดเพิ่มมากขึ้น โดยปีนี้มีทีมจากทั่วโลกสมัครเข้าร่วมแข่งขัน 172 ทีม จาก 42 สถาบันอุดมศึกษาใน 16 ประเทศ มีทีมที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ 19 ทีม พร้อมด้วยทีมชนะเลิศจากการแข่งขันรอบประเทศไทยอีก 1 ทีม ซึ่งทีมที่ได้รับรางวัลเกียรติคุณพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้แก่ทีม Customize Technologies จากสิงคโปร์ University of Technology and Design ประเทศสิงคโปร์ และรางวัลเกียรติคุณพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้แก่ทีม Reborn Plus จาก Georgia Institute of Technology สหรัฐอเมริกา
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณหญิงจันทนีธนรักษ์ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นักเรียนโรงเรียนราชวินิตมัธยมที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุถังดับเพลิงระเบิดระหว่างซ้อมควบคุมเพลิงและอพยพหนีไฟณโรงเรียนราชวินิตมัธยมเขตดุสิตเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2566และเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลวชิระพยาบาลจำนวน 6 คน และโรงพยาบาลกลางสำนักการแพทย์จำนวน 3 คน ในการนี้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวแก่ครอบครัวและนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บให้รับทราบพร้อมกับทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ส่วนที่วัดสุนทรธรรมทานหรือวัดแคนางเลิ้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทองรองเลขาธิการพระราชวังเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนราชวินิตมัธยมที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวในการนี้ได้พระราชทานน้ำหลวงอาบศพโดยทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ